อันตรายสุด จ๊ะนงผณีเผยอาการแพนิคลั่นถึงขั้นขอหมอตามญาติมาเฝ้า เรียกได้ว่าปังสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตหรืองานในวงการ ก็มีมาให้ไม่พักเลยจริงๆค่ะสำหรับนักร้องสาวอย่างจ๊ะนงผณีมหาดไทย หรือหลายคนอาจจะได้ยินติดหูว่าจ๊ะอาสยาม ล่าสุดสาวจ๊ะได้โพสต์เผยถึงอาการแพนิคที่เกิดขึ้นในระหว่างการขับรถและขณะทำฟัน โดยเจ้าตัวเผยว่าแพนิคไม่ใช่เรื่องเล่นๆ 17/11/23 วันนี้จ๊ะต้องออกไปทำฟันที่ห้างแห่งหนึ่ง ในขณะที่ขับรถวนหาที่จอดชั้นใต้ดิน เกิดอาการรู้สึกอึดอัด กลัว วิตกกังวลแบบบอกไม่ถูก มีเหงื่อออกตามมือ ได้แต่หายใจเข้าออกลึกๆ และจอดรถ เพื่อเดินไปทำฟัน ถึงคลินิกฟันก็ยังมีความใจเต้นเร็ว หายใจเร็วอยู่ แต่ก็ตัดสินใจทำฟัน การทำฟันใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่ง ขั้นตอนแรกคุณหมอก็เอาผ้ามาคลุม ปิดตาเรา เพื่อขูดหินปูน ในขณะที่หมอขูดหินปูนจะรู้สึกอึดอัดและกลัว กลัวที่มองไม่เห็นอะไรเลย พยายามควบคุมสติเพื่อทำให้เสร็จ พอมาขั้นตอนต่อไปต้องเปิดแสงไฟ เพื่อฟอกสีฟัน ก็ยังปิดตาอยู่ แต่มีเครื่องซูมที่มาเลเซอร์ฟัน จะต้องขอขอบคุณคุณหมอ ให้เอาผ้าออกจากตา เปลี่ยนเป็นใส่แว่นแทน และขอคุณหมอว่าไปตามญาติมาทีค่ะ รู้สึกกลัวมากในตอนนั้น ใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา หายใจเร็วสุดๆ เหงื่อออกที่มือรู้สึกอยากกรี๊ด มันอะไรก็ไม่รู้ สุดท้ายญาติมานั่งในห้อง และจ้าก็กลั้นใจทำจนเสร็จ รีบขับรถกลับบ้าน กลับมากินยาอยากจะบอกกับคนใกล้ชิดกับคนที่เป็นโรคนี้ คุณต้องเข้าใจเขาเยอะๆ ค่อยๆคุยกับเขาแบบใจเย็นๆ ส่วนใครที่เป็นโรคนี้เมื่อเกิดอาการ ให้ค่อยๆหายใจเข้าออกลึกๆ มีสติให้มากที่สุด เพราะสุดท้ายไม่ว่าคนรอบข้างจะเข้าใจคุณขนาดไหน ก็ไม่เท่ากับตัวเราที่เข้าใจตัวเราเอง